สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้มารีวิวรถไฟฟ้าสามล้อบรรทุกนะครับ ก็คันนี้นะครับ เป็นรถที่ดีมีคุณภาพ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อ สิบสอง นิ้วนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ แล้วก็กระบะสามารถบรรทุกได้ สามร้อย กิโล และก็มีเกียร์ slow ด้วยนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายๆเลย เดี๋ยวพาไปดูเกียร์ slow นะครับ เกียร์ slow อยู่ตรงไหนไปดูกัน โอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเกียร์ slow นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเบรกมือนะครับ มีกล่องเก็บของใหญ่มากนะครับ ข้างหลังข้างในนะครับ โอเค แล้วก็ด้านหน้านะครับ มีอะไรบ้าง มีไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา มีแตรนะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์จะมีรอบวัดนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ แบตเต็มอยู่นะครับ โอเค เปิดสวิตช์เสร็จบีบแตรได้ครับ นี่ดังดีเลยครับ โอเค ด้าน ด้านขวามีอะไรบ้าง นี่เปิดไฟนะครับ ปิดไฟนะครับ แล้วก็เดินหน้า แล้วก็ถอยหลังนะครับ แล้วก็มีเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะลองขับกัน เดี๋ยวเราไปดูว่า กระบะคันนี้นะครับ สามารถเปิดท้ายได้ด้วยเนาะ กระบะกว้างขวางเลยนะครับ มีแผ่นรองให้ด้วยนะ ซื้อจาก Lazada นะครับ แผ่นรองเนาะ โอเค ป้องกันริ้วป้องกันรอยนะครับ ไม่มีรอยเลยครับ รถคุณภาพดีนะครับ ไม่มีรอยครับ แผ่นรองนี่ซื้อจาก Lazada เป็นแผ่นรองออกกำลังกายนะครับ มีไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาด้วยนะครับ มีไฟถอยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสามารถเปิดท้ายได้ด้วยนะ เปิดท้ายได้ เปิดยังไงกดตรงนี้ครับ ข้างล่างนะครับ ยกดัมครับ ไม่ใช่เปิดท้าย โอเค เปิดข้างล่างนะครับ มีแมวมาดูด้วยนะ ฝั่งนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งนึง สักครู่นะครับ เนี่ยมันมีล็อกอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวดูแบตเตอรี่ดูมอเตอร์ด้วยนะครับ ยกขึ้นมาเลยปึ๊บ เมื่อกี้เปิดแล้วนะครับ ยังไม่ลงนะแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะติดเหล็กอยู่เมื่อกี้ โอเค เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ เราก็ยกดัมขึ้นมาเลยครับ นี่ สามารถยกดัมได้ด้วยมือเดียวนะครับ มือเดียวเลยนะครับ อ่า แบตเตอรี่เท่าไหร่ครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อ่า มอเตอร์นะครับ อ่า แปดร้อย วัตต์ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ มอเตอร์ แปดร้อย วัตต์นะครับ ใช้ดีมากนะครับ แรงดีมากๆเลยนะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า นี่ยกดำ โอเคนะครับ ดูรอบๆคันนะครับ ไปดู นี่ยกดำได้นะครับ ทำความสะอาดได้ service ได้นะครับ รถใช้ดีมากเลยนะครับ รถใช้งานปกติ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ แล้วก็ มอเตอร์ แปดร้อย วัตต์นะครับ ซึ่ง สามารถวิ่งได้ สี่สิบ กิโล นะครับ คือระยะทางนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ สี่สิบ กิโล ความเร็วนะครับ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะพาขับ พาลองขับดูนะครับ ว่าความเร็วแค่ไหนนะ เร็วมากเลยนะครับ สบายสบาย เข้าสวนปาล์มสวนยางได้เลยนะครับบรรทุกหนักได้ครับ โอเคไปดู เดี๋ยวเราไปขับกันดีกว่า เปิดสวิตช์นะครับ ดูนะครับ ด้านซ้ายคือ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด คือโวลต์นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มอยู่นะ แล้วก่อนเปิดสวิตช์เสร็จเราไปดู ปุ่ม ข้างหน้าคือไปด้านหน้านะครับ ถ้ากดถอยหลังก็รถมันจะถอยหลังนะ เบรกอยู่ตรงไหนครับ เบรกอยู่ที่เท้าครับ โอเคนะ กดสมมติว่าผมกดถอยหลังผมก็เนี่ยรถมันจะถอยหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าก็กดไปข้างหน้าครับ โอเคไปแล้ว <laughs> ไปแล้วนะครับ สบายสบาย นุ่มสบายเลยครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้ง ใช้ค่าไฟประมาณ ห้า บาทครับ วิ่งได้ สี่สิบ กิโลนะครับ โอเค สวิตช์นี่คือเกียร์หนึ่ง กดเกียร์สอง เกียร์สาม ใบจิ๋วเลยครับ ไปดูความเร็วกันนะครับ ความเร็วนะครับ สี่ สิบสาม สี่สี่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันมากเลย ตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมครับ สะเทือนหน่อยนะ โอเค ไปดูความเร็วภายนอกกันดีกว่า สุดยอดมากเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถทักทายมาได้ แล้วก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก ห้า สอง เก้า หก ห้า นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมนะครับ โอเค ขับสบายบรรทุกหนักได้นะครับ โอเคครับ โชคดีครับ